โอ้ย บ่ได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ นี่
นี่เนาะ
นี่เห็นบ่ มันยังบ่ได้คุ้งซ้ำนี่ ข้างในนี่ ฉันว่าเลยนะ บ่ได้ ว่าอยู่ บ่ได้ ว่าอยู่ ขนาดไปหาช่างลุงนี่เรายังว่า นี่ดิ ฮ้านนี่แหละ โอ้ ยากนะเนี่ย แต่ว่าทำไม่ใช่ง่ายนะ เราว่า คิดอยู่นะว่า โอ้ กับสวัสดีและสบายดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศนะครับนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำ ปันสุขนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับเนาะ มาพบพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้อง ป๊าด บรรยากาศแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยพี่น้อง พุ้นน่ะบรรยากาศเนาะ คันฮ่มก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ แดดจ้ากันเลยทีเดียวเนาะ ตอนนี้เฮากะหม่องเก่าหม่องเดิมเนาะพี่น้อง เพิ่มเติมคือความฮ้อน เอ้า สวัสดีครับพี่ตี
ไปแล้วครับ
สวัสดีเด้อ
สวัสดีครับทุกๆ คน
โอ้ เบิดตัว
สวัสดีทุกๆ คนนะคะ
พี่ตีอยู่จังหวัด
ขายข้าวแกงไม่หมดเลย
อยู่โคราชแม่นบ่
เออ อยู่
เนาะ FC พี่น้องที่ทักเข้ามาถามเนาะว่าพี่ตีน่ารักว่าเป็นคนจังหวัดไหน จังหวัดโคราชเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
บ้านเองแล้ว
บ้านเอง บ่ได้ ผมเลยอยู่โคราชเด้
มา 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 เรียกเก้าอี้ลุก
<laughs> หยอกพี่ตีพี่น้องเอ้ย โคราช โคราชบ้านพี่ตีแล้ววะ จ้า โอ้ เห็นว่าโคราชบ้านเองว่าซั่น <laughs> พี่ตีก็เบิดแล้วนะครับเนาะ
จ้า
เอา เฮาก็สิได้บุกได้ลุยกันต่อเนาะครับบัดนี้ แม่น ขยับขยายกันแล้ว คันฮ่มก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ นี่ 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 ครับ ไปกะเพรา กะเพราหมดแล้วครับ กะเพราหมดแล้ว
ย่างไปย่างมาแล้วบ่ซื้อ
<laughs> กะเพราหมดแล้วครับผม เอา เฮาไปพร้อมกันเลยบ่มื้อนี้
ไปไป จักโมงแล้วหำ
8 โมงแล้ว อีก 2 นาที
ไปไป
ไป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 
2 นาทีใช่ไหม
ครับผม
ไป เคลื่อนย้าย แดดออกแล้ว
จ้า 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 รถมา รถมา
ไปก่อน
ปิดไฟใส่ก่อน ยังบ่ปิดไฟบ่
ปิดแล้ว เก็บหลอด
โอ้ เก็บหลอดไฟ เฮ้ ถั่วต้มมันนึ่ง
อร่อย อร่อย
กินหน่อยสิ เงียบกริบ ลูกค้าถั่วต้มก็ไม่เอา
ไม่กินเลย ผ่านไม่ได้นะ ปล่อยยางลมรถเลยนะ
<laughs>
ไม่ซื้อไม่อุดหนุนอ่ะ
อย่าให้รู้นะ มันจอดไว้ตรงไหนใช่ไหม
ไป ไป
อะไรอะ
ไป เร็ว
ไป
ไปทำมาหากินกัน แดดออกแล้ว
ครับผม โอ้ แดดจ้าอีหลีเลย โอ้ ตาย คันฮ่มก็บ่ได้ ลืมซ้ำ
คันฮ่ม คันเฮม
เฮ็ดจั่งใดน้องบาดนี่
บ่มีติ
หมวกมีอยู่หมวกน่ะ
หมวกมียังดีอยู่ ใช้ได้อยู่
หมวกมีอยู่ เดี๋ยวสิเอาฮ่มนี่ได้นี่ เพิ่นเมือก่อนจะได้เอาเพิ่นนี่
เอาอีกไหม
เออ เดี๋ยวก่อน เขาจะกลับแล้วไง
เบิ่งแน่ก็จะเอาไปใส่ขี้ดินลกมา อู้
โอ้โห
ไปแล้วก็บ่ได้พากันละ
ร่มนี่คุ้นๆ ว่ะ
นี่ มาหากุ้นมากิน
บ่แม่น อันนี้เมื่อก่อนนี่ข้อยใช้อยู่นี่ บ่ ลูกค้าเอาให้ข้อย
บ่แม่น
แม่น
บ่แม่น บ่แม่น
นี่
อย่ามาหาคุณ
นี่ นี่ จื่ออยู่ ร่มอันนี้นะ เจ้ามาใช่
อีกแล้วให้
เขาเจอแม่นตายครับนะหน่อย เฮือนนี่เด้เอาให้ เฮือนมันมีศาลอันนี้เห็นบ่ เฮือน เออ เฮือนมันนี่แหละ เฮือนศาลนั่นเราเคยให้
ของห้านะเก็บไว้ ไป ไป
ไป ไป ไปพี่น้อง ลุยๆ ครับ โห ไล่ด้วย ไล่ <laughs> ครับ
เอาคะน้าฮ่องกง
คะน้าฮ่องกงไม่มี ใช่ เฮียแกถามแล้วเมื่อเช้า ครับ แกบอกมีเก็บให้หน่อย หรือว่าเราจะเอา
เออ พรุ่งนี้มีไหม
เห็ด เห็ด เห็ด
นอน นอนดีที่นอนเนี่ย
เนี่ยตื่นสาย
ใช่ มีเต้าหู้หลอดก่อนเนาะ
เอาไว้เลย เผื่อไว้สักหลอด
มีเต้าหู้นั่นไหมอะ เต้าหู้เหลืองนิ่มๆ อะ
ไม่มีครับ ผมไม่ได้เอามา
เหรอ
เดี๋ยวนี้เที่ยวกับไอ้ตัวเล็กบ่อยแล้วนะ
ใช่
เออ ดีแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้กำลัง
นี่มันไม่สนใจหรอ ถ้านี้มันไม่สนใจ
เจ๊ผมไม่ร่วงดีจัง
ก็มีนิดหน่อย
ไม่ร่วงเยอะเลยเหรอ
แล้วใช้ยาสระผมอะไรอ่ะ
ใช้ไอ้อะไรวะ ลืมละ ลืมละ ของไอ้เนี่ย แมทธิวอ่ะ
เขาช่วยเหรอเปล่า
ก็ช่วยได้ แต่ก็ยังไม่ค่อยนั่นนะ ก็ช่วยได้ แต่ถ้าไปของไอ้เนี่ย ของไอ้หมอนครหลวงอ่ะ กินยา
รู้จักมาก โอ้ ก็ผัดเนี่ย น้องสาวที่มา แม่ว่ามาอยู่นี่แล้วน้องสาวก็มาช่วยดู น้องเขยมันก็ผัด
มีหลานหรือเปล่า หลานหรือเปล่า
ใช่ นั่นน่ะ ตัวนั้นน่ะ เอาเงินจ่ายตังค์ก่อนเลย
ครับผม
ใช่ ใช่ อันนี้หัวเท่าไหร่ลูก
30 บาทครับ
เอาหัวหนึ่ง เอาหัวไหนดีอ่ะ
หัวนู่น
เบาๆ อ่ะ อุ้ย หัวนี้มีดแตก
ใช่ มันแตก เอาหัวนั้นนะปะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปพี่น้อง ต่อ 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 ผักครับ ผักมาแล้วจ้า ครับ ผักครับ ผักครับ ผักปลาทูจ้า ผักกิมจู โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็เงียบเนาะมื้อนี้ เพื่อหมากแตง
ต้นหอม ปลาทูไข่อยู่อ่ะ
ปลาทู
เอาต้นหอม
บางตัวก็ไข่นี่
แม่นอยู่ เคยพ้อไข่
แม่น ผมก็เคยซื้อ เคยทอดกิน เจอไข่อยู่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เท่าไหร่เหรอ
10 บาทครับพี่ ถั่วต้มก็มีนะ ถั่วต้ม ปลาทูก็มีนะครับ ปลาทู ผักดอก
เมื่อวานยังไม่ได้กิน เอาแค่นี้ ตรงนี้มันก็อาจ
ครับ เป็น 75 บาท เฮ้ย แดดร้อนจังเลยเนาะ ฟ้าหลังฝนเนี่ย โอเคครับ ไปต่อพี่น้อง ยังหลายเด้มื้อนี้ ผักครับ ผักครับ ผักมาแล้วจ้า ผัก ผักครับ ผักครับ จังได๋เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ FC เนาะ ของใจ พี่ตีเพิ่นกะเป็นคนจังหวัดโคราชพี่น้องเอ้ยเนาะ คนโคราช โคราชบ้านเองเพิ่นว่าเนาะ ผักจ้าผัก ผักมาแล้วครับ ผักครับ ผักครับ ผักมาแล้วจ้า ผัก ผักครับ ผักครับ คอนโด พี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ แดดอบอ้าว สຽງລົດເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ผักครับ ผักครับ ผักมาแล้วครับ ผัก โอเค ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຄືຊິປະມານນີ້ ຕູ້ຄຳກໍຄືຊິໄດ້ຂໍລົງກ່ອນເນາະ ໄປຕໍ່ກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຊາເລັ້ງຕູ້ຄຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ. ນີ້
ນີ້ເນາະ.
ນີ້ເຫັນບໍ່ ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ຄຸງຊ້ຳນີ້ ຂ້າງໃນນີ້. ฉันว่าแล้วนะ บ่ได้ว่าอยู่ บ่ได้ว่าอยู่ ขนาดไปหาຊ່າງລຸງນີ້ ລາວຍັງວ່າ นี่เด้ หั่นนี่แหละ โอ้ ยากนะเนี่ย แต่ว่าทำไม่ใช่ง่ายนะ เราว่า คิดอยู่นะว่า โอ้ ได้บ่วะ เอาออกมาทำไมเนี่ย
อ้าว
เพิ่นเตรียมมาได้
เออ
<laughs> นี่มันคือตีนว่ะ
ยังบ่แน่น
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ จะเป็นจังใดบัดนี้ โอ้ย จะได้ชุกไปให้ช่างอีกแล้วนี่เนาะ
เจอช่างจ้าง เอ้ย ช่างจำเป็นเฮ็ดลงเบิ่งกันแล้วเจ้า <laughs> คือพวกเขาเสีย
หมุนตามมันจ้ะ อันนี้มันบ่ตรงเลย <laughs> โอ้โห ยังบ่กระลายในมือแนมเข้าบ่คุ้งนะ เห็นบ่ โอ้ย ค่ำนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มันยางสิหัวถิ่มสิจักอัน ซำนี้ขึ้นนั่งมันก็แบนแล้วนี่นะ พอแล้ว พอก่อน
มึงไปยันฝั่งนั้นไป เดี๋ยวกูมา เดี๋ยว
ไม่ต้องขันเข้านี่ มันบ่แจ่มนี่ เฮ็ดโค้ง ต้องค่อยๆ ขันเข้า อะไร
ไปยันฝั่งนั้นไป
เออ สิเกาะหาเสียให้เกาะไหม เดี๋ยวหาอันให้
ดึงอันนี้เข้าไปนี่
มันใส่ก่อน
นี่เห็นบ่ มันติดนี่ นี่
เอาเกาะที่เทิงรถ บ่เห็นวิธีเราเห็นแล้ว มันดันออกมาเนาะ
ดูว่าเขาสิเอาใส่ก่อน เอา บ่วะ เนาะ ใส่ก่อนใส่หลังก็บ่ได้วะ ติดคือเก่าวะ
คือติดเนาะพี่น้อง
ดู
เอาเฮ็ด
ว่านี่อยู่ทางในคืองูเอาอยู่วะ
มาอยู่
ฮะ
ข้างในกูว่ะ
เห็นบ่ ลองเบิ่งกัน
นี่ก็อยู่ข้างในเบิดนี่
เห็นเนาะ โอ้ย ขันตัวนี้เลย วัวอยู่ในข้าวขัน
บ่ตอนแรกน่ะ โอ้ยนักแม่นเลยปืนเอาใส่น่ะโค้งมาสิ พอจับได้เห็นไปหาท่านแล้วเลยนะ
พอจับได้สิวะ ก็หันเขารู้แล้วนี่ ผมพอจับได้ ก็ไปหาห่านเรา
ก็ดึงมาใส่น้ำก็ไว้เลย บ่ได้ดอกมันเลยมันบ่ได้ง่าย โอ้ย เสียเงินซื้อแลน ซื้อใส่ ใช้อันนั้นชูใช้ไว้นะ
เอา
กลางปลามันนะ
ใส่พอเข็นไปชื่อ
โอ้ใช้ไว้ดูแล้วเดี๋ยวมันจะเหี่ยด้วย อ่ะพูดมันบอกไงคือมันกระลายเงินเขานี่แก ไม่บอกพอแล้ว
มันบ่อยู่
นี่แหละไม่ได้เงินไปเยอะแยะ คัน
เอาขันเข้าบ่ได้เขาดึงเข้าบ่ได้อีกชื่อ
แล้วบ่ได้ใช้บ่ได้ ประกอบบ่เป็นบาทนี่ ฮะ
ทางจำเป็น นี่นะนี่มันใส่บ่ได้นี่มันใส่มันขันเข้าบ่ได้
มันก็ใช้ข้างนอกกันเห็นบ่เวลาเราดึง
ถ้าเฮาไอ้นั่น มีแนวดึงของเฮงได้อยู่เนาะ
จำไม่ได้บ่
ฮะจำบ่ได้ นี่ก็ที่นี่ก็ได้เลย เขาดึงนี่ขึ้นชื่อนี่
มันบ่ได้มันบ่แม่นแนวมันเนาะ มันบ่ได้ถ้าเบิ่งเด้อสิไปเฮ็ดมาให้เบิ่งบ่ได้บ่เชื่อ
อันนี้มันเบรกใช่ป่ะนี่นะ พี่หรือว่าเบรกมัน
ปิ้งให้มัน ขึ้นลงนะ
มันขึ้นมันลงก็จะตัวใดก็ได้หรือว่าเนาะ นี่ ทางลมก็มีบทเกาะอยู่
ບໍ່ໄດ້ເດ້ ໃຊ່ ບໍ່ໄດ້ ເຄີຍເຮັດແລ້ວ. ບໍ່ ເຄີຍໄປໃຫ້ລາວແປງສ້ອມໃຫ້ ລາວກໍວ່າ ໂອ້ຍ ໃສ່ຍາກນະເນີ້ຍ ຖ້າເນີ້ຍລາວວ່າ ເໝືອນກັນຄັນນັ້ນ. ນີ້ເດ້ ຫັ້ນຈັກກະຍານຢູ່ນີ້ເນາະ ລຸງຫັ້ນນະ ຄືເຫັນລາວຢູ່ຕອນນັ້ນ.
ຮະ? ຢູ່ເດ້ ຮ້ານເດ້
ວັດດວກນີ້
ຂ້າງວັດນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ຕົງນີ້ແລ້ວ
ໜີໄດ້ບໍ່? ເອີ
ມີຮ້ານຢູ່ທີ່ຫັ້ນ
ໃນສຸດ
ເຊເວັ່ນລ້ຽວຊ້າຍໄປເລື້ອຍໆ ຕົງໄປເລື້ອຍ.
ໂອ້ ຕົງເຂົ້າເລີຍ.
ນີ້ເນາະຫົວໜ້າ ມັນໃສ່ໃຫ້ຍຶດອັນນີ້ ຕົວນີ້ດຶງຂຶ້ນດຶງລົງຊື່ຫຼືວ່າເນາະ.
ເອີ ກະແມ່ນ ກະແມ່ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫັ້ນ ຂອງມັນໃສ່ກັບຕົວນັ້ນເລີຍ ເຜົາຕົວນັ້ນເລີຍ.
ນີ້ໃສ່ຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ໄປ ມັນກໍຫຼຸດຄືເກົ່າ.
ມັນບໍ່ຫຼຸດ.
ບໍ່ ຍັງບໍ່ເຊື່ອອີກເດ້.
ແໜ້ນເນາະ.
ຫຼຸດ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວມັນເນາະ ໃສ່ໂສ້ ນີ້ເກັບອຸປະກອນໄວ້ຄືເກົ່າ. ແມ່ນ ຄຳໄມ່ຢຸດ ເຮັດງານບໍ່ຖືກ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້. ໂອ້ຍ ຕາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຄືເກົ່າ ມີແຕ່ໄປອັນນີ້
ເວລາກູໜ້ອຍຊິໄດ້ ຄັນເວລາກູຫຼາຍກູເອົາໄວ້ນຳນ້ຳມັດດຶງເອົານີ້. ໂອ້ຍ
ແມ່ນ ເພາະວ່າມັນງະອອກເດ້. ມັນນຳມັນກໍຍາວໜຶ່ງ.
ไม่ ก็สิ้นเดือนจะที่เมืองไทยจะคิดป้าเท่าไหร่อะ
ของแนวไอ้มันไม่ใช่แนวของมันแบบนั้น
ລອງເບກເບິ່ງຢູ່.
ເບກກໍໄດ້ເນາະ ເບກຫາໃຫ້ບໍ່? ຕຳຫາ ບໍ່ໄດ້.
ຕຳແລ້ວເບກເອງ.
ເອີ ເບກມັນຢູ່ປານນັ້ນ.
วันที่เท่าไหร่ไง
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ອີຫຍັງບໍ່ໄດ້?
ບໍ່ໄດ້ນະ ໃຊ້ເຊື່ອຂ້ອຍໂລດນະ ຂ້ອຍບອກນະ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວມັນແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ເຫັນບໍ່?
ກໍໄດ້ຢູ່
ບໍ່ໄດ້ນະ ບໍ່ໄດ້ນະ.
เออ ยืมเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน ฟัง ฟังให้ดีก่อนนะ
ເຊື່ອແລ້ວນະ ເວົ້ານະ.
บอกว่าขอยืม 1,000 ได้ไหม เขาก็บอกจะ ฮะ
ບໍ່ໄດ້ນະຄັບນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ແມ່ເອີຍເນາະ.
ใช้เงินประจำ
ຕ້ອງເຮັດໃໝ່
ก็ยืมเขามั่งทีละ 100 200 พอค่า
ເພາະວ່າ
ทำงานก็ขอ
ເຮັດມາເບິດແລ້ວ ກໍຊິວ່າບໍ່ໄດ້ຫັ້ນ. ເມື່ອກີ້ປ່ຽນເອງເທົ່າໃດເທື່ອ.
ມຶງກໍຍັງບໍ່ລອງວ່າແຕ່ບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ມາລອງໄດ້ ໂອ້ ເບິ່ງເຂົາຈົນເຮັດລອງມານີ້ເທົ່າໃດເລີຍ.
สิ้นเดือนเงินเดือนป้าออก
ອັນນີ້
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ไม่ ข้ามเดือนแล้วยังไงอะ
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ข้ามเดือนแล้วมันต้องเสียแพงหรือว่ายังไง
ຄ່ະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມີແຕ່ວ່າ
ก็ป้าก็คุยกับคุณอยู่นี่ไงว่าคุณ
นี่ มันก็บ่ได้เนาะพี่น้อง
มันไม่มีให้ไง
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ กะคือจะประมาณนี้พี่น้อง ช่วงแลงๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ มันมืดมัวๆ หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บดอกสโน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีเด้อครับผม